มาดูคลิปนี้กันดีกว่านะคะ คือดังสนั่น TikTok เลยละค่ะ เพราะว่าน้องหนูเนี่ยเขาร้องเพลงแล้วก็จัด inner แบบเต็มนะคะ แต่ว่าให้ดูสีหน้าพี่ชายที่นั่งติดกันด้วยดีกว่าค่ะ
โอ้เจ้าเงาะร้อนแรงจะออกจากป่า มุ่งสุภาแล้วมาเสียงคู่จากลูกเจ้าเมืองเรื่องลือชูทั้งเจ็บที่ได้นางวันนางฟ้าเห็นกับบรรดาเจ้าชายลอยหัวเมือง
โอ
เต็มที่ไหม้
ย inner มาเต็มอ่ะ
เต็มที่ไหม
เต็มที่มากเลยอ่ะ
แล้วดูหน้าพี่ชายด้วยที่นั่งอยู่ข้างๆอ่ะ
มองมองไปข้างนอกเลย
คือมองบนมองนอก มองแบบ เอ้ยทำอะไรของเธออ่ะ
พี่ชอบมากเลยเวลาร้องเพลงมันต้องมันต้องเค้นออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจอ่ะ
มันต้องอย่างนี้ นี่น้องล่านะคะ
เออ
สาวน้อยที่กำลังร้องเพลงรจนาเอยของศิลปินจิ๋วสกุลชัยค่ะ
ครับ
ใส่ inner มาเต็ม แต่ดูพี่ชายด้วย พี่ชายคือเอ่อน้องสมบัตินะคะ นั่งฟังแบบอดทนนะคะ ก็น่าจะปลื้มอยู่ แต่แต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่เห็นเนี่ยมันแค่เกริ่น มาดูท่อนฮุกดีกว่าว่าพลังที่ปลดปล่อยออกมาเนี่ยมันจะขนาดไหนค่ะ
ครับ
นางเทวดาสันปันแต่ง เจ้าหญิงทั้งหกได้คู่สมใจเหลือคนสุดท้ายแม่รถจะนะจะเออเออ
โอ้ย แล้วยังไงเนี่ย แล้วน้องสมบัติอ่ะพี่ชายอ่ะทำไมจะนิ่งแบบนั้นเลยล่ะคะ
คือพี่ชอบตรงแต่แล้ว
แต่เขาดูมีความสุขมากโดยไม่ต้องสนใจเลยนะว่าพี่ชายจะชอบหรือไม่ชอบนะคะ
ใช่ คุณแม่เป็นคนถ่ายคลิปลง TikTok นะคะ
ค่ะ
น้องๆเนี่ยอยู่ที่บ้านปากช่องเมืองสองคอนแขวงสวรรณเขตสปปลาว
ครับ
ก็คืออยู่ติดกับบ้านเรานี่แหละค่ะ ชาวเน็ตแซวนะคะ บอกว่าอ้ายสมบัติสู้ชีวิตหนักมาก
ครับ
หมายถึงพี่ชายที่นั่งข้างๆ บางคนก็แซวนะอ้ายนั่งงงน้องทำอะไร แต่หลายคนชมน้องสาวว่าสุดๆไปเลยค่ะ เก่งมากค่ะ
เก่งมาก
คือ
โอ้
ตอนนี้
ยกมือ
โห
ก็เป็นแบบตัวตึงประจำ
ให้เออ
TikTok นะ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้